สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะ เป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็น ผู้จัดจำหน่ายรถหมดสัญญาเช่ารายใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มั่นใจได้นะครับ มีตัวตนแน่นอนนะ วันนี้เปิดคลิปมากับตัวไฮไลท์นะครับของปีนี้เลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter นะครับ เครื่อง สองจุดแปด ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับผม มา เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันก่อนนะ ก็เป็นรถตู้หน้ายาวนะครับ ตอนนี้ป้ายแดงก็กำลังการผลิตก็อย่างที่บอกครับ ห้าพัน คันทั่วประเทศนะ นะครับ ใครรีบใครสนใจนะครับ ใจร้อนนะครับ มาหาออฟดีกว่านะครับ ราคาถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้ที่ออฟคัดมานะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ออฟดูแล้วรถสวยนะครับ ก็มีร่องรอยตามการใช้งานตามปกตินะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคันนะ ก็พยายามทำรีวิวแต่ว่า อ่า ถ้าลูกค้ามีเวลาสะดวกเข้ามาก็จะมาดูคันที่ออฟรีวิวแล้ว หรือว่าจะดูคันอื่นก็ได้ แต่ต้องรีบนะ ที่นี่เร็วจริงๆนะครับสำหรับ รถตู้นะ มา เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ คันนี้นะครับได้เป็น ทำเบาะของพิพัฒน์พงษ์มานะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ อ่า สีเทานะ อันนี้มีร่องรอยตามการใช้งานก็มีรอยเปื้อนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองเราจะลองขัดให้ดูนะครับว่า อ่า ออกไหมสำหรับในหน่วยของ Detailing นะครับ มา อึ๊บ อันนี้ได้กุญแจสามดอกนะ รีโมทหนึ่ง กุญแจไขธรรมดาสองนะครับ คันนี้เลยเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบแปด กิโลนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนครับ อย่างที่อ๊อฟบอกครับ การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับ แล้วก็รถหมดสัญญาเช่านะครับ อ่า หลายๆท่านรู้แล้ว แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังไปกังวลเกี่ยวกับคำว่ารถเช่านะครับ รถเช่าก็คือ อ่า เราออกป้ายแดงนะครับ บริษัทอาคเนย์เนี่ยออกป้ายแดง แล้วก็ อ่า มีทำสัญญงสัญญานะครับ กับหน่วยงานต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหน่วยงานรัฐถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บริษัทเอกชนทั่วไปนะครับ ซึ่งจะ อ่า ทำการเช่านะครับ อ่า พอเช่าไปแล้วเนี่ยหมดครบสัญญาก็จะมาคืนนะครับ มาทำการคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันลดลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แน่นอนนะครับ ลูกค้าซื้อสดเป็นลำดับที่สองนะครับ อ่า ถ้าจัดไฟแนนซ์เป็นลำดับที่สามนะ นี่เล่ม นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ออโต้นะ นี่บริษัทเดียวนะครับ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ลงทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เอกสารชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บตัวสำเนาไว้ก่อนนะครับเผื่อลูกค้าอ่าเซลล์ท่านอื่นรีวิวนะ นะครับนี่ไมล์สี่หมื่นเจ็ดพันแล้วที่สำคัญนะครับรถเช่านะครับหมดสัญญาเนี่ยเราจะทำการเข้า maintenance ทุกๆระยะเลยอ่ะอย่างเงี้ยเป็นของศูนย์นะเห็นไหม ก็จะมีนะครับ เข้า สองหมื่นแปดพัน สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สี่หมื่นสามพัน ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วลูกค้าก็สามารถอ่าใช้เลขตัวถังนะครับอ่าไปเช็คกับอ่าทางศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดกังวลเรื่องเลขไมล์ นะครับที่กอนะครับเดี๋ยวหลายคนงงว่าโอ้สี่หมื่นเจ็ดพันมีน้อยกว่านี้อีกนะไมล์สองหมื่นก็มีนะแล้วรถอ่าพี่อ๊อฟเคยอ่าเห็นมานะครับสำหรับอ่าตัว Commuter หน้ายาวเนี่ยลูกค้าเคยซื้อไปนะครับไมล์หกพันก็มีนะปีสิบเก้านะครับอันนั้นก็เป็นของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับมันตกอยู่ช่วงโควิดพอดีไมล์เลยน้อยนะครับเนี่ยแล้วดูครับออโต้ ไมล์สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับได้จอเป็นของอ่า Pioneer นะครับมีบลูทงบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับเล่น เอ็ม พี สาม ดี วี ดี ได้ปกติเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ manual นะครับนี่แอร์ manual นะ นี่ นี่ตัวนี้นะครับแอร์หลังก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับมันเหมือนกับเป็นอ่า ตัวเคลือบอะครับมันจะล่อนๆนะ ลูกค้านะนี่ครับเป็นตำหนินิดนึงนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะ ฝั่งนี้กันนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะสวยๆเลยนะครับรถตู้ของออฟเนี่ยนะครับบริษัททัวร์บริษัทที่ต้องไปรับส่งพนักงานนะครับมาเอาจากออฟเยอะมากนะครับนี่ครับ ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะ นี่ครับผ้าหลังคานี่ครับเบาะเป็นสามแถวนะครับพิพัฒน์พงศ์นะครับ ครับลงสิบเอ็ดที่นั่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับไม่รวมคนขับนะสิบเอ็ดที่นั่งนะครับตัวนี้สามารถที่จะพับขึ้นมาได้เป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อืม นี้ก็ไปใช้งานต่อได้เลยนะ อย่างที่บอกครับบริษัททัวร์บริษัท เอ่อในส่วนของ อ่าขนส่งแบบพนักงานเนี่ยเขามาเอาที่นี่เยอะเลยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ เราพาไปชมน็อตเดิมนะฝาท้ายเดิมๆเลยนี่ นะครับน็อตสวยๆแบบนี้นะ นี่น็อตเดิมนะครับซ้ายขวาสัญลักษณ์ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงเห็นไหม ซีลยาแนวเดิมโรงงานเลยนะครับ นะ รถสวยเลยล่ะ นะครับ นี้ มีจุดชาร์จอ่าไม่ใช่จุดชาร์จโทษทีครับเดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเป็นตัวไข ยางอะไหล่นะครับ อ่าเป็นยางอะไหล่นะ นี่ทีนี้ก็ถึงให้ดูเลยนี่ครับ ชัดเจนนะออฟดึงได้หมดลูกค้ามาดูได้หมดเลยนะ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอใหม่แน่นอนแต่ถามว่ามันมีร่องรอยตามการใช้งานไหมมันมีอยู่แล้วครับ คือถ้าบอกว่ารถเช่าหรือรถยูสนะครับ ไม่มีร่องรอยเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับคือไม่มีร่องรอยเลยอ่ะได้ นั่นคือเขาเก็บงานแล้วซึ่งของออฟเนี่ยอย่างที่บอกครับ อันนี้ออฟยังไม่ได้เก็บงานให้นะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำคา คาสปาให้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยรอยวงพวกนี้ออฟจะมีใบเคลมให้นะครับ ใบเคลมก็คือนะครับตอนที่รถหมดสัญญากลับเข้ามาแล้วนะครับแล้ว มีทีม พี ดี ไอ ตรวจรถเนี่ยจะมีประกัน ประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยตัดประกันครั้งสุดท้ายก็คือจะพูดง่ายๆเลยว่ามาเคลมรถรอบคันว่ามีร่องรอยตามการใช้งานเนี่ยตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยเขาเคลมให้นะไม่ต้องกังวลเนี่ยเคลมให้ทำให้ นะครับ นี่ ยางนะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะครับขนาดยางสองสามห้าหกห้า อ่าขอบสิบหกนะครับ ยางเป็นปีสองพันยี่สิบสี่นะนี่นะ ดอกยางเหลือๆเลยช่วงล่างดีๆแบบนี้นะครับ แค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดก็ออฟมองว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะครับถ้าทำความสะอาดมานะครับขัดเคลือบสีนะครับล้างภายในภายนอกนะ วิงวิงเลยนะครับเมื่อเช้าไม่ได้ทันถ่ายนะครับมีลูกค้ามารับรถ ตู้ Commuter หนึ่งคันอันนั้นคือสปาอะไรเรียบร้อยแล้วนะ นี่ มาดูที่ ตัวของเครื่อง อ่ะ มาครับฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะ น็อตไม่มีขยับนะ น็อตไม่มีขยับนะครับนี่ ด้านหน้าเดิมๆคานเดิมคานและฝากระโปรงหน้าเดิมหมดเลยนะครับคันนี้ นะ นี่ครับ น็อตเดิมๆหมดเลยนะ นี่ฝากระโปรงแท้แต่นะครับฝากระโปรงมีตำหนินะครับนี่ ตำหนิเขาวงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ นี่ หลายคนงงว่าเอ้ยมันไม่โดนหน้าหรือเปล่านะครับ ทำไมมีรอยตำหนิรอยบุบตรงนี้ อ่าอันนี้ออฟมองว่า อาจจะไปจอดใต้ต้นมะม่วงหรือลูกอะไรสักอย่างแล้วมันร่วงมาครับเพราะว่าลักษณะคือ บุบด้านบนนะลูกค้า บุบด้านบนเนี่ยมันลอยลงมาอย่างนี้นี่อย่างนี้นะ ลงมาอย่างนี้นะครับตรงสักเนี้ยไม่มีนะไม่มีนะตรงเนี้ยมันลงจากข้างบนเลยปึ้งปึ้งอย่างนี้นะออฟมองว่า อ่าน่าจะไปใต้ต้นมะม่วง ต้นใดต้นหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าถ้าชนเนี่ย เข้าถึงฝากระโปรงขนาดเนี้ยฝากระโปรงต้องถอดแล้วครับนะน็อตฝากระโปรงต้องถอดแล้วคานตัวเนี้ย นะครับโดนแน่นอนนะ โดนแน่นอน ซึ่งอันเนี้ยมันเดิมหมดนะครับ คานรับฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่มีรอยถอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนัก โดนชนหน้าโดนชนหลังโดนชนข้างแน่นอนนะครับร่องรอยตรงนี้ก็ <laughs> มุมบนอย่างเงี้ยอย่างที่อ๊อฟบอกครับสันนิษฐานได้เลยว่า ต้นไม้ มะม่วงที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับที่ก็อาจจะจอดพักรถหรืออะไรเงี้ย ร่วงลงมาตรงนี้ก็เคลมให้นะครับเคลมให้แต่เราไม่ถอดน็อตฝากระโปรงแน่นอนนะครับ นี่ส่วนเรื่องราคานะครับยังไม่ออกนะเพราะเนื่องจากว่ารถมันเป็นรถเพิ่งเข้านะครับแล้วก็ปลดจากหน่วยงานมานะครับอันนี้ออฟก็รู้แล้วล่ะว่ามาจากหน่วยงานไหนแต่ก็ ขอไม่เอ่ยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมันสิ้นสุดสัญญาของเขาไปแล้วนะครับ นี่ก็มีหลายคันนะมีไมล์สี่หมื่นกว่าอีกนะครับไมล์สี่หมื่นกว่าอีกนะก็ อ่าที่ออฟต้องทำคลิปก่อนเพราะว่าเราต้องมีการตลาดนะครับแล้วก็อ่ารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับก็ขออภัยนะครับที่อาจจะยังไม่สามารถประกาศราคาได้นะครับก็ ออฟมองไว้ว่า อ่า หนึ่งหนึ่งห้าเก้า หนึ่งหนึ่งหกเก้าแล้วกันนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับอ่าประมาณนี้นะออฟตีไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่ารถตู้เกียร์ธรรมดามันอยู่ที่ประมาณสักเก้าปลายนะครับเก้าปลายได้นะครับ ก็เป็นราคาที่ออฟคาดคะเนนะครับก็ยังไงแล้วต้องรอราคาจริงๆกันสักนิดนึงนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับแต่ก็ต้องมารีวิวด่วนนะครับเพราะว่ารถมันสวยจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับรถมันฮอตนะครับที่นี่นะครับเปิดราคามาครับโทรหายกหูโทรหาลูกค้ากิ้งเดียวลูกค้ารีบโอนเลยนะเพราะว่าเขารู้เลยครับว่าคนเล่นรถตู้รถป้ายแดงมารอนานแล้วก็ มันมันมันจำกัดจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับที่นี่มันเป็นแหล่งที่รวมรถตู้เลยนะครับนี่จริงๆไม่ได้รวมรถตู้หรอกครับแต่ว่ารถตู้ของออฟอะมันเยอะนะครับมันก็มีรถอีกหลายหลากหลายประเภทเห็นไหม นะครับก็ เชิญชวนนะครับท่านใดที่สนใจ รถคันที่ออฟรีวิวคันนี้นะครับรวมไปถึงอ่า คันอื่นๆนะครับถ้าลูกค้ามีเวลาสนใจจริงๆรีบเข้ามาดูนะครับ อาจจะเห็นรีวิวรถจากออฟอ่าทะเบียนหกศูนย์หนึ่งแปดแต่เวลาเข้ามาดูแล้วอ่ะมีไมล์ใกล้เคียงกันไมล์มากกว่าแต่ทะเบียนสวยทะเบียนถูกโฉลกอ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราจะได้ รู้ว่าลูกค้าเนี่ยมีคันนี้แล้วก็จะได้จับจองไว้ทันนะครับ อ่าแต่ถ้าท่านใดสนใจคันนี้เลยที่ออฟรีวิวนะครับเชื่อใจกันก็ รอไว้เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าซื้อสดของออฟนะครับไม่มีบวก VAT นะความว่าไม่มีบวก VAT คือ ลูกค้าเนี่ย อ่าสมมุติราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทลูกค้าซื้อเงินสด ก็ไม่มีบวก VAT แล้วราคานี้เลยนะครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเลยนะครับอันนี้คือสมมุตินะครับแต่ว่าทุกราคาเราไม่มี VAT อยู่แล้วนะครับทุกอย่างโอนเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับจอง ห้าพัน บาทนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะจองไว้ ห้าพัน บาทอ่าจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะครับ อ่ ลูกค้าเนี่ย ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่รถตู้ต้องมีดาวนะลูกค้ารถตู้ต้องบอกไว้เลยต้องมีดาวนะหน้ายาวก็ต้องมีดาวนะครับผมก็ สำหรับจัดไฟแนนซ์ก็เตรียมเงินดาวไว้นะครับลองโทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาปรึกษาได้นะครับว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไรนะครับเงินเดือนเท่าไหร่นะครับหรือมีรายได้เท่าไหร่นะครับมีรายได้เสริมไหมนะแล้วเดี๋ยวออฟคำนวณค่างวด จำนวนปีที่ลูกค้าต้องการนะครับดอกเบี้ยแล้วก็ ข้อมูลเงินดาวให้นะครับแต่ว่าถ้าซื้อสดได้นะครับซื้อสดเถอะนะครับของออฟเนี่ยไม่ได้แบบว่าอยากจะได้ลูกค้าเออจะหรืออ่าอย่างนี้ครับไม่ได้ว่าจะปฏิเสธลูกค้าในส่วนของไฟแนนซ์นะแต่ว่ารถตู้จริงๆไฟแนนซ์ก็เยอะอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าซื้อสดได้อะมันมันคุ้มไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เสียดอกเบี้ยอันนี้คือ อ่า ออฟมองว่ามันเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับ ถ้าเราจบสดเลยเนี่ยราคานี้เรียบร้อยก็ ไม่โดน VAT อะ VAT แสนละแสนละ เจ็ดพัน นะครับแสนละ เจ็ดพัน ก็คูณไปอะครับ มันก็เยอะนะเอาตัวนั้นไปไปตกแต่งไปทำประกันเพิ่มเติมดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยแต่ถ้าโอเคเข้าใจได้ครับลูกค้าบางทีเป็นบริษัทนะครับหรือว่าลูกค้า อ่าเป็นอ่าหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ซื้อผ่อนได้ครับไม่มีปัญหานะแต่ว่าก็ต้องมี VAT นิดนึงนะโอเคท่านใดสนใจนะครับรถ Commuter หน้ายาวนะครับเครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ อ่าคันนี้หรือคันไหนๆก็แล้วแต่นะครับ โทรมาหาออฟได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ รีบติดต่อนะครับผมเชื่อได้เลยว่ารถตู้ออโต้หมดเร็วแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ถ้าใครเคยมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ